กระดิ่ง Ciao!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาละจ้ามาละจ้า Sukanya Channel ชีวิตและการเดินทาง อยากเฮ็ดอยากกินจ้า เพื่อนๆจ้า สุกัญญาก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม แม่น้ำรีวะเลยนะคะ ฟังเสียงคลื่นกันเลยค่ะ แล้วก็ มุมไกลๆของแม่น้ำรีวะนะคะ สุกัญญาก็บันทึกทุกการเดินทาง บันทึกทุกการเปลี่ยนแปลงละค่ะ ข้างหลังสุกัญญาก็เรือนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะสำหรับให้คนเห็นไหมคะทุกที่เขาจะมีม้าหินอ่อนสำหรับให้คนนั่งพักผ่อนนะคะ ดูสิเนาะ สวยๆงามๆค่ะ ไปต่อกันค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยเนาะ ดู เป็ดเขาก็จะนอนเล่นพักผ่อนกันนะคะ ดู นี่คือแม่น้ำรีวะนะคะ นี่ก็ภูเขาที่สูงที่สุดของรีวะ แล้วก็นี่ก็เป็นท่าเรือค่ะ ก็มีเรือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรือใบเนาะ เดี๋ยวสุกัญญาจะพาเดินไปดูเรือใบสักหน่อยนะคะ และนี่ก็เป็นนะคะที่เอาเรือใบ อันนั้นก็เป็นบาร์ค่ะ อันนั้นก็เป็นท่าเทียบเรือนะคะ เขาก็จะมีที่ให้เอาเรือใบลงไปแข่งหรือไปฝึกซ้อมนะคะ เพราะ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เขาจะแข่งเรือใบกับอีกที่หนึ่งก็คือตรงโน้นนะคะ เห็นไหมเรือใบเยอะๆโน่นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงมือสุกัญญาเนาะ เขาเรียกว่าโตโบเร โตโบเรก็จะแข่งเรือใบเหมือนกันค่ะ ดูสิเห็นไหมมองดูก็รู้แล้วว่าเรือใบสีขาวสีแดงเต็มกันเลยค่ะ เป็นเรือนะคะ เรือใบเหมือนกันค่ะ แต่ไม่คงไม่ใช่เรือใบสำหรับแข่งนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ เป็นเขตปกครองตัวเองนะคะ อ๋อ แล้วก็ตรงนั้นก็น่าจะเป็นที่ อ่า ท่าเรือ ท่าเรือซ่อมเรือเขาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ก็เป็นมุมสวยๆงามๆเนาะ อ๋อ อันนี้เรือ เรือใบเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สำหรับการแข่งขันนะคะ นี่จะเป็น อ่า ให้คนเช่าหรือว่า ลงไปเที่ยวนะคะ อืม มีคนเขามาเตรียมความพร้อมเพื่อจะซ่อมเรือ ด้วยค่ะ เรือก็ไม่ได้ลำเล็กนะคะ บ้านเราเขาเรียกเรืออะไรนะนี่ ก็สวยๆงามๆนะคะ ก็บันทึกทุกการเดินทางละค่ะ แต่ลำลำโน้นใหญ่นะคะ มีตั้งหนึ่งสองสามชั้นสี่ชั้นข้างบนนะคะ เท่ากับตึกเอ่อสามชั้นบ้านเราเลยนะนั่นก็สวย น้ำรีวะก็เย็นเย็นไม่รู้สุกกลับไปจะไม่สบายหรือเปล่านะ อันนี้นกไก่ นกไก่นานะคะอันนี้ไม่ใช่เป็ดนะคะ น้ำก็ใสมากเลยค่ะ ก็ต้องขออยู่ในที่สวยๆงามๆอีกเหมือนเดิมละค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆฟังเสียงนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็น ปั่นจักรยานแล้วก็ พูดภาษาเยอรมันนะคะ นักท่องเที่ยวมาเมืองนี้เยอะมากค่ะจะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศเยอรมนีนะคะ มุมนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะนี่คือเรือ เรือที่นักท่องเที่ยวเขามาจากเมืองอื่นนะคะ เขาก็จะมาจอดเทียบท่าตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้คนขึ้นท่าเรือตรงโน้น แล้วก็มาเที่ยวเมืองรีวะ ซึ่งเมืองรีวะ ก็อยู่ข้างหลังสุกัญญานะคะ เห็นไหมคะน่ะเมืองรีวะที่อยู่ข้างหลังสุกัญญาใช่ไหมที่สุกัญญา อ่าถ่ายคลิปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เรือนี้ เรือนี้เขาก็จะจอดเทียบท่านี้นะคะ อาจจะมาจากเมืองอื่นนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ ที่เอาเรือใบลงไปแข่งหรือว่าไปฝึกซ้อมนั่นเองนะคะ ดูข้างหลังสีสวยไหมล่ะคะ นี่คือแม่น้ำ Riva del Garda นะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆแล้วนะคะ สามสี่โมงเย็นแล้ว <laughs> สุกัญญาก็ยังไม่กลับบ้านค่ะ ก็ได้มาแล้วปั่นจักรยานมาก็บันทึกการเดินทางละค่ะเพื่อนๆค่ะ เรือก็ลำใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำก็ใสใสค่ะ มุมโน้นก็สวยนะคะ นี่คือเมือง Riva del Garda นี่ก็เป็นสะพาน นักท่องเที่ยวเขาก็จะซื้อกุญกงกุญแจมาคล้องกันใหญ่เลยนะคะ สวยงามค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆสวยเนาะแม่น้ำที่ไหลจากเทือกเขาที่ผ่านบ้านสุกัญญามานะคะเขาก็จะไหลลงมานี่นะคะแล้วอีกที่หนึ่งก็จะตรงโตโบเลยอีกนะคะ ไหลลงหลายสายมากเลยค่ะ นี่ก็ อีกจุดหนึ่งนะคะที่ว่าสุกัญญาออกจากตัวเมืองมาหน่อยหนึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากเหมือนกันค่ะขนาดนี้สี่โมงแล้ว เขาก็ยังไม่กลับนะคะนักท่องเที่ยวเนาะสุก็เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู เขาจะมานอนตากแดดกันนะคะ <laughs> แต่ก็วิวสวยๆก็ขออยู่ในนี่แป๊บหนึ่งนะคะสวยๆงามๆค่ะหมุนสิคะ ข้างหน้าเป็นแม่น้ำรีวะข้างหลังก็เป็นสวนสาธารณะนะคะร่มรื่นเย็นสบาย สวยค่ะ จ้าเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะนี่ก็ อีก มุมหนึ่งของเมือง Riva del Garda เป็นสวน สวน สาธารณะนะคะอยู่ใกล้แม่น้ำรีวะเขาจะมีสถานที่ออกกำลังกายที่ปั่นจักรยานรอบไปถึงโตโบเล แล้วตรงโน้นก็จะเป็นที่ รถสุกัญญาวิ่งแล้วก็กลับไปบ้านสุกัญญาอีกทางหนึ่งนะคะ แล้ว นี่ค่ะ มันไม่ได้เป็นชายหาดเหมือนบ้านเรานะคะมันเป็นกรวดก้อนเล็กๆนะคะแต่ว่า คลื่นก็แรงอยู่นะคะคลื่นก็แรงอยู่ ทะเลน้ำจืดค่ะเวลาที่สู่ถ่ายรูปอยู่ระเบียงบ้านก็จะเห็นมุมไกลๆที่ว่าไอขาวๆขึ้นมาใช่ไหมคะก็ตรงนี้ละค่ะ สวยงามเลยสินักท่องเที่ยวก็นอนตากแดดตอนนี้ก็ไม่มีแดดแต่เขาก็พาลูกพาหลานมาเล่น อ่าเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมสิงหายิ่งจะเยอะนะคะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆจ๋าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเช้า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 